โอ้ปาดยักษ์น้อยอ่ะ ปาด มาลำบ่พ่อเดือนวาดหนายักษ์ได้สวยมากเลยอ่ะ
วันนี้สิลืมได้วันนี้
เออ มาอาศัยสี
เพราะว่าสิกลับ เพราะว่าสิกลับไปเรียนสิลืมได้วันนี้
มาอาศัยสีจากพี่คะนิ่ง
มาใส่สีเฮา
เพราะว่าเพิ่นบ่มีสีแบบนี้ สีแบบ สี color แบบฉูดฉาด
วันนี้เขามาขายแต่มันไม่มีแบบนี้
เออ เขามาขายอยู่แม่ก็บอกให้หนูไปซื้อแต่ว่ามันไม่มีใช่ไหม
พี่ซื้อมาถาดสุดท้ายไงวันนั้นน่ะ
ก็ซื้อจากร้านที่เขามาขายหลังเวที
แมน
น้องมาเบิ่งทีมยักษ์ <laughs> พี่ยักษ์กับน้องยักษ์กำลังเขียนหน้ากัน
ยักษ์ใหญ่ยักษ์เล็ก
เออ
ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่
มาขออาศัยพี่กระนิ่งซุมือซุมือ อีลาสิกลับไปเฮียนมื้อใดก็ลูก
26ค่ะ25 อยู่แต่ว่า
เออ เออ
พอจบ25แล้วก็ไป
เออ ลำแล้วสอดแจ้ง25อีลาก็ไปเฮียน ปิดเทอมน้อยมาได้เดือนเดียว ใส่โอ้ยพี่กระนิ่งวาดบ่งามซ้ำน้องซ้ำหนนะ
เบื้องล่ะวาดบักงาม
<laughs> เออเดย์
อันใหญ่
โอ้ยแต่ว่า
อันนี้อันใหญ่
เออไล่สีพร้อมเด้ไล่เลเยอร์ไล่สีพอนะ เดี๋ยวเดี๋ยว อันเทิงคิวนี่มันกีบดอกบัวบ่ <laughs> แม่ว่ากีบดอกบัว
เก็บดอกบัวให้
เออทั้งมือกับเคียงคือจังเปลวไฟทั้งมือกับเคียงคือจังกีบดอกบัว
แล้วแต่หางมันตวัดไปพอไหม
เออ แล้วแต่ว่ามือใดสิวาดได้แบบใด
แม่น
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
วาดไปแบบ
อะ
เอาแบบนี้แหละ <laughs> วาดไป
เออเออเออเอ้าวาดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็นี่เองนี่ก็สวยแล้ว
เดี๋ยวมันก็สวยเอง
อย่าลืมทาปากสีแดงนะ ทาปากสีแดงจะได้สวยๆนะยักษ์หน่อย <laughs>